ถามไม่ว่าสะพานนี่มีพ่อ เห็นหน้ากันก็ถามกัน อย่าว่าไม่อ่านไปซื้อน้ำแข็ง อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์ว่าประกันนี่ ยัดใจว่าประกันว่าเห็นหน้าก็ถามกัน เกิด 05 เขาก็เกิด 96 พี่น้อง พี่น้อง
จ้า เขาบอกว่าพี่น้อง
จับก็ถามอาจารย์
เอาไปใส่ ถ้าเขาเอาไว้อยู่บ่
เอาไว้แล้ว
เอาเด้อ เอาไปไว้ใส่
เห็นแล้วบ่หลาน
เอาไว้พูดก็ได้ เอาไว้พูดก็ได้
บัดนี้นะครู บัดนี้ปาท่องโก๋ประตูอยากกินเด้อ เอากิน
เพิ่นบ่ได้มาโยม เพิ่นมา
ถ้ารับแล้วก็
บ่ได้
โยมต้องกินก่อนเลย
บ่ได้ เพิ่นบ่ได้
มาหาที่โตที่ดอก
โยมไปพูดในกัน
โยมไป โยม
โอ้ย
เอาไว้ เขาจะล่วงเกิน
อ้าว คุณกิ๊ก สวัสดีครับ พอดีไปทำอะไรธุระในรถอยู่เมื่อกี้ <coughs> สวัสดีครับ ที่เยอรมันตอนนี้อากาศเวลาประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย ที่บ้านเรามันกี่โมงแล้วอะ 4-5 โมงแล้วมั้ง มาครับ ตอนนี้ก็มาที่วัดแล้ว มีคนมาช่วยทำบุญอีกแล้ว 1,000 บาท คุณติ๊บคนสวย ติดต่อได้นะครับใครอยากทำบุญ ซื้อกระเบื้อง ปูพื้นหน้าโบสถ์ เดี๋ยวถ้าเกิดถ้ากล้องไม่สั่นเดี๋ยวจะพาเดินทัวร์รอบๆวัดดู ทนเวียนหัวได้ไหมอ่ะเดี๋ยวจะพาเดิน ดูเนี่ยข้างหน้าด้านเนี่ย บริเวณทั่วไป ทนได้ไหมแต่เวียนหัวหน่อยนะ คุณกิ๊กนี่ไม่ทำงานเหรอครับถามจริงๆครับ คุณกิ๊กคุณทำงานไหม นี่อุตส่าห์กระซิบข้างๆหูแล้ว อ๋อไม่ได้ทำงานใช่ไหมครับ เป็นโบสถ์วัดที่บ้านครับ พอดีตอนเย็นๆทั้งพระทั้งชาวบ้านก็มาร่วมกันปู พื้น ก็กำลังหาเงินบริจาคกระเบื้องปูพื้นโบสถ์ ใครมีสนใจ จะทำบุญซื้อกระเบื้อง ปูพื้นโบสถ์ก็ติดต่อมาได้นะครับ เบอร์โทรอยู่ข้างบนช่องเข้าไปดูได้ครับ ตอนนี้ก็ได้เยอะละ ได้สักไม่มันก็ไม่เยอะหรอกก็ คุณกิ๊กเอ่ย คุณติ๊บเอ่ยคุณบีเอ่ย คุณปูเอ่ย ก็ได้ประมาณ 3,000 กว่าบาท ตอนนี้ก็กระเบื้องก็ยังมีขาดอยู่ปูนทรายถ้าใครอยากร่วมจิตศรัทธาทักทายครับ คุณอะไรคุณพาใช่ไหมครับ PA ใช่พาไหมผมอ่านไม่ค่อยออกนะ เดี๋ยวจะพาชมทัวร์ที่วัดสักหน่อยนึงแต่ว่ากลัวว่ากล้องมันจะสั่น นี่เขาเรียกโบสถ์พระธรรม โบสถ์พระธรรม <laughs> โบสถ์พระธรรม <laughs> ชื่อนี้ก็เท่นะโบสถ์พระธรรมของแท้ มาทำบุญด้วยกัน เข้าไป add ไลน์นะหน้าช่องเลยครับถ้าใครจะทำบุญเดี๋ยวจะส่งรหัสบัญชีของพระอาจารย์ไปให้ ตอนนี้ก็ได้ยอดมาประมาณ 3,000 กว่าบาทแล้ว วันนี้จะไลฟ์สดแต่พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์สดเพราะพรุ่งนี้จะเดินทางเข้าสกลนคร เข้าไปทำธุระ แล้วก็น่าจะอีกหลายวันอยู่เหมือนกันตอนนี้รู้สึกว่าจะไลฟ์สดถี่มาก ไม่รู้ทำไงมันก็ทำบุญนะเนาะสร้างโบสถ์ ก็พยายามไลฟ์บ่อยๆเผื่อคนที่ยังไม่เห็น จะได้เห็น เผื่อคนที่อยากจะร่วมบุญก็ได้ร่วมบุญร่วมกัน เงินทุกบาททุกสตางค์ของท่านรับรองเป็นกระเบื้องปูพื้นโบสถ์เป็นปูนเป็นทรายแน่นอน ไอ้เหลือง ไอ้เหลือง มานี่มานี่ นี่คนนี้รู้จักกับผมตั้งแต่สมัยผมเด็กๆเรียนอยู่อนุบาลเลี้ยงควายอยู่
แต่พอว่าพี่หัวหน้า ทำบุญทำทานเนาะ ต้องเลี้ยงมา
เอ้ามาพี่
ทายมาพี่หัวหน้าทายมาอาจารย์
ให้แกร้องเพลง
มาไอ้เหลืองมานี่ก่อน
ทำวิว
มายืนนี่ยืนร้องเพลงให้ฟังก่อน
โอ้ทำงานเนาะ
ร้องเพลงเพลงหนึ่ง ร้องเพลงเพลงหนึ่งร้องให้ฟังเพลงหนึ่งเอาเร็ว
เนี่ยก็
ร้องเพลงเพลงหนึ่ง
เพลงหยัง
เพลงยังก็ได้ร้องเลย ร้องเพลงหนึ่ง
ที่เรื่องลำ
เออนั่นแหละล้ำนั่นแหละเอาเร็ว
ที่ลองลำอยู่ริมน้ำน้องพวด
เอ อ เอ อ นั่นแหละ
หัวใจเจ็บปวดเลือดแล้วผู้สาวบ่มา
เออผู้สาวเบิ้งหลายเอาร้องร้อง
พี่ลืมรักตื้นๆแล้วไม่กลายเป็นอื่นบ่อยากหันมาแล ใจเรียกลำมาน้องดวนหาน้องอยู่น้ำนี้นำเจ้าเอ้ยเจ้าสร้างดำหรือดำคำของพี่บ่ไหว ปล่อยให้พี่คอยท่าน้องไม่มาสอนกุ้งในน้อง
เออ เออร้องม่วนนะ ไปใส่เนี่ย จะไปใส่ร้องให้ผู้สาวกิ๊กว่ะ บอกเลยฝากให้น้องกิ๊กนะ
เออ
ฝากให้น้องกิ๊กบอกดิ
เพราะแกเป็นกิ๊กเลยส่งซิกกินตำมาลาย
เออจะไปใส่มาพี่ก่อนเว้ยมาคุยก่อนจะไปใส่
ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆ ครับร้องเพลงให้น้องกิ๊ก เขาบอกว่าพี่เหลืองร้องให้คุณกิ๊กเพราะไม่เพลง นี่ผมรู้จักแกตั้งแต่ผมสมัยหัดวิ่งเล่นอ่ะไปเลี้ยงควายกับแก
ผู้เดียวผู้เดินกล้องไทยประตูมา เขาเบิดเนาะ
อ่ะ อะไรคุณกิ๊กหัวเราะอะไรคุณชอบใช่ไหม ผมเป็นพ่อสื่อให้ได้นะ นี่พี่ชายผมเลยแหละ ผมนับถือแกมากนั่นแกเลี้ยงควายตั้งแต่สมัยผมเด็กๆปัจจุบันนี้แกก็ยังเลี้ยงควายอยู่นะ นะ หมด <laughs> มาตามหาแกไหม <laughs> เดี๋ยวจะพาตามไป เอาหมดแล้วเรื่องบุญเราไม่มีใครเสนอทำบุญเลยเหรอถือกระเบื้อง ทักทายครับ คนที่มาหลังเพื่อนเนี่ยทักทายครับ อ่านชื่อไม่ออก ไปเดี๋ยว รอชุดแม่ชีอ๋อ รอชุดแม่ชี ได้ครับคุณกิ๊ก ไม่มีใครจะร่วมทำบุญเพิ่มแล้วเหรอครับ แป๊บนึง <coughs> ไอเราก็ไม่เคยทำเรื่องแบบนี้ด้วยดิไอ้ที่มาขอคนทำบุญไม่เคยนะ เป็นครั้งแรกด้วย พูดก็ไม่ค่อยเป็นหรอกไอ้เรื่องทำบุญเนี่ย แต่พูดเรื่องการเรื่องงานเนี่ยได้อยู่นี่บริเวณรอบๆพระบ้านนอกนะเขาจะนี่จะมีกระดูกไว้ตรงเนี้ย จะเอากระดูกไว้ตาม บริเวณกำแพง อันนี้ต้นไทรนี่ตั้งแต่สมัยผมเด็กๆมาดูหนังกลางแปลน มานอนอยู่ใต้ต้นไทร ผมต้องร้องเพลงอ่ะคุณอยากร้องอยากฟังเพลงอะไรล่ะ นี่ มาดูหนังกลางแปลงแต่ก่อนเขาจะสร้างฤาษีไว้องค์หนึ่งอยู่ตรงเนี้ยจะหายไปแล้วแต่ก่อนไม่เป็นสนามหญ้านะตรงนี้ไม่ใช่สนามไม่พื้นปูนแบบนี้ ตรงนี้มีเปรตแต่ก่อนมีผีเปรตอยู่ แต่สมัยก่อนไฟฟ้ามันไม่ค่อยมี บ้านส่วนมากจะใช้แต่ก่อนใช้ตะเกียง แล้วก็ผมเดินมาตรงสี่แยกวัดนี่แหละลมพัดแรงมากมองเข้าไปเห็นเปรตยืนอยู่ ต้นไทรต้นเนี้ยปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ ครับ เป็นพระต้นตำรับสายมาจากหลวงปู่ฤาษีลิงดำพระอาจารย์ฤาษีลิงดำ สวัสดีครับคุณหนึ่ง หยุดงานเลิกงานแล้วเหรอครับ นี่ครับ อันนั้นคือเจ้าอาวาสเรายืน ตัดแต่ง ก็ไม่มีอะไรมากครับบริเวณวัดก็ไม่ได้กว้างอะไรเป็นวัดในหมู่บ้าน เป็นโบสถ์ ร่วมกัน สร้าง
ว่าจอยมาดูเรื่องผู้หญิงแค่อะไรมันวัน เห็นลูกเห็นหลานดีใจบัดนี้
สร้างพระประธาน
เดี๋ยวว่านี้ไปฟังมันนี่ บวชน้ำกันเด้อกับอาจารย์คิดกับเจ้า ลุงมันของตาวัดพ่อเอา ลูกที่จะปี เขาถวายเลยดิ
เอ้าคือนั่งยิ้มอยู่หั่นบาดนี้ นะครับ มามีใครจะร่วม ทำบุญซื้อ พื้นปูหน้าโบสถ์บ้าง ทักทายมาเลยครับ
หาพ่อเอาเลยนะ
หน้าช่องเลย
เดี๋ยวไปสิว
มีเบอร์โทรมี แอดดีไลน์พร้อมหมด เดี๋ยวเราไปดูทางโน้น กระเบื้องน่าจะหมดแล้วน่าจะไม่พอ นี่ก็เป็นรถของวัด เก่าๆหน่อย นี่ครับพื้นที่เก็บของ <coughs> นี่กระเบื้อง กำลังรวบรวมเงินไปซื้อใหม่ อันนี้น่าจะไม่พอ กระเบื้อง ส่วนนั้นช้างใครจะขายช้างครับมีใครจะซื้อบ้าง ขายช้างกับขายม้า ขายไม่แพงครับมีใครจะซื้อไหม คุณกิ๊ก เอาไหม นี่ม้าตัวหนึ่งมีช้างตัวหนึ่ง มีใครจะซื้อ อันนี้เขาเอาไว้แห่ ช่วงงานบุญใหญ่ อันนี้จะเอาไว้แห่อย่างเดียวครับ เนี่ยกระเบื้องก็จะหมดแล้วมีแค่นี้ครับ เดี๋ยวก็เงินที่พี่ๆ FC ที่สนับสนุนมาประมาณ 3,000 กว่าบาทเดี๋ยวก็ต้องไปซื้อกระเบื้องเพิ่มครับ ไว้เพิ่มเติม ให้พระอาจารย์ท่านไปซื้อ อันนี้เป็นนักร้องหนุ่มคนนั้นแหละครับไอ้เหลือง ขออีกเพลงหนึ่งครับ อีกเพลงหนึ่งอีกเพลงหนึ่งเร็ว
ไม่
เร็วเพลงหนึ่ง
ไม่
เร็ว เพลงหนึ่งห่วย
ไม่
ร้องเพลงให้ฟังแน่อีกเพลงหนึ่ง
อืม
เร็ว
ไม่
เพลงหยังก็ได้
เออ
เจ้าถนัดเพลงหยังกับเพลงนั่น เร็ว เพลงหนึ่งยังหัวเราะสิล่ะ แล้วขอหนึ่งเพลงจัดมาหนึ่งผลงาน
อืม
เดี๋ยวเนี่ย สีเว้ายากไร เดี๋ยวแม่ จะไปหาหยังกัน
กินยังก็ได้
หาหยัง อย่าเพิ่งจุดนะ ลมดี เอาไปก่อน มา มาร้องเพลงก่อน เพลงหยังก็ได้เร็ว บ่เมื่อยดอก เพลงเดียวนี่ หยุดเดี๋ยวนี้เลย หยุดเดี๋ยวนี้เลย บ่ มา มา มาเดี๋ยวนี้ เมื่อยหยังเดี๋ยวนี้ ย่างเลี้ยงควายบ่เห็นเมื่อย ร้องเพลงซื่อเร็ว
เมื่อย เมื่อย เมื่อย
หมอลำซิ่งอยู่ไสไปเบิดเอาโลด อาจารย์ ให้หยัง
ฉันนม
ฉันนม เมื่อยบ่มื้อนี้
ไม่เท่าไหร่ พอดี
เมื่อยเนาะ
พอดี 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 พอดี
อาจารย์บอกให้เพิ่นร้องเพลงให้ฟังหน่อย บอกให้เหลืองร้องเพลงให้ฟังหน่อย เดี๋ยวซื้อขนมมากิน กินบ่ขนม เร็ว พรศักดิ์ พรศักดิ์ ส่องแสงหนึ่งเพลง เร็ว เร็ว
เราถ้าเอาไว้ร้องถ้าบุญใหญ่ปะ บุญใหญ่เนาะ หมอลำใหญ่เนาะ
นะครับ
หมอลำ
บรรยากาศอากาศร้อนตอนเย็น หยุดก่อน ไม่ใช่ว่าแอดมินไม่ช่วยนะ แอดมินช่วยแล้ว แต่มือมันเป็นแผล สรุปแล้ว สรุปเราคุยกับใครเนี่ย เขาคุยกันเองหมดเลย <laughs> เขาคุยกันเองหมดเลย แต่เราคุยกับใคร เราคุยกับไอ้เหลืองก็ได้ ไอ้เหลือง หนึ่งผลงานเพลงพี่ โอ้ย เอ้ย มีใครจะทำบุญอีกไหมเนาะ ช่วยๆ กัน 70 คน ตอนนี้ช่วยไปแล้วสี่คน <laughs> ห้าคน มีใครช่วยอีกไหมเนาะ
บัดนี้ยังผู้ยังถามว่าตู้เกียรติคำเนาะ บิณฑบาตมื้อนั้นเนาะ เราเห็นข่อยอยู่ ป้าเกียรติไปไส
พอดีไม่ใช่คุยไม่อ่าน ผมก็กำลังติดต่อนักร้องให้คุณกิ๊กอยู่ อยากให้คุณได้กิ๊กได้ฟังเพลงเพราะๆ แต่นักร้องเขาหยิ่งมากเลยตอนนี้ นักร้องเขาหยิ่งมากเลย เออ เออ
ผู้มีเสน่ห์เด้อ
เอาลอง
จังใด ต้องสู้ได้ใจไอ้ดำตูน
รู้จักว่า ขุนแผนขุนช้างทุกคนรู้ผู้ใดตัดเรียบร้อย
ลองทำไม
ครับผม
ลองเพลง
ทายมาด้วยหลานบ่ทายให้อาจารย์ศิลป์หลานเขาอยู่ บางนี้อยู่ไสบ่
อยู่น้ำแม่ตู้
รู้จักอยู่หรอ
อยู่น้ำแม่ตู้
อาจารย์มาสั่ง
โอ
ของหาคน้นี่
ย หลายคนก็หลายไปหลายคนก็หลายไปหลายเป็น
ประธานมา ท่านเป็นหลานเนาะ
ชีวิตมนุษย์มันไม่แน่นอนเหลือเกิน นะครับ
อยากถามคือว่าป้าเกียรติที่ไหนไม่ใช่ตัวหมามากินท่าน
นี่เห็นไหมตาที่สามโอ้ภูมิใจมากเลย เราทำไปแล้ว จริงๆแล้วอยากทำร่วมกับคุณกิ๊กนะแต่เผอิญผมทำไปก่อนแล้ว
ความได้ลูกให้ผู้หมานทุกคนท้าย
สวย
ลงเส้นหาประกันนี่นะครับ เราจากพาได้ด้วย พาที่มุดโต มันจะเฝ้า แล้วจะเขาอยู่ มาก็ดีกินได้ทานอยู่แม่ว่า
นะครับวันนี้กำลังทาสี
อาจารย์
กำลังพัฒนา โอ้สวย
ความใครให้ผู้บ่ายเนี่ย
ยังไงก็อย่าลืมนะครับใครจะร่วมทำบุญก็ แอดไปที่ไลน์เข้าไปที่ช่องผมนะครับเข้าไปที่ช่องข้างบนจะมีเบอร์โทรและแอดไลน์ได้ติดต่อมาได้เดี๋ยวจะเอาเบอร์อาจารย์ให้ เพื่อท่านได้ไปซื้อกระเบื้อง ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงโน่นอีกเยอะเลยดูครับกระเบื้องมีแค่ไม่กี่ลังตรงนั้นดู หมดเลยด้านหลัง
ก็ข้อในร้านทำ
ด้านหลังนะครับก็ยังเหลือ ส่วนตรงนี้ก็ยังเหลือนะครับเพิ่งจะทำไม่ได้ถึงตรงนี้ จะมีใครร่วมด้วยช่วยกันวัดทำไมวัดใหญ่ๆดังๆพอมีก็มีเสียเหลือเกินเนาะวันวันหนึ่งแต่วัดบ้านนอกบ้านนอกอย่างเราเนี่ยเผื่อจะได้แต่ละบาททำไมเนี่ยดู วัดในชุมชนของเราเนี่ยยังเหลืออีกเยอะครับดู รอบหมดเลยมาด้านหลังด้านข้าง กระเบื้องอยู่ตรงนั้นน่าจะเหลืออยู่ประมาณไม่ถึง10กล่อง ดูยังเหลืออีกเยอะ พอวัดดังๆใหญ่ๆเขาเวลาวัดเขามีเขาก็มีเหลือเกิน แต่วัดเราเนี่ยดู ยังขาดแคลนเยอะ อ๋อคุณปูซื้อลอตเตอรี่เหรอ ซื้อคุณปูเผื่อถูก มาได้ร่วมบุญร่วมบุญด้วยกัน ยังเหลืออีกเยอะครับ กระเบื้องขาดอีกเยอะเลย วัดบ้านนอกมันจะ มันแล้วก็ไม่ใช่เจ้าไม่แต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งนะเขาก็เก่ง ตนออกอวดตัวอะไร แต่เราในนาม ลูกศิษย์ลูกหานะก็อยากจะให้วัดให้มันเสร็จนะ แต่ว่าโดยกำลังของเราด้วยแล้วก็ชาวบ้านในหมู่บ้านมันก็ไม่พอ เพราะว่าเงินทำบุญการจะสร้างโบสถ์สร้างอะไรก็ขึ้นอยู่กับปัจจัย ถ้าปัจจัยได้แค่ไหนก็ทำได้แค่นั้น <coughs> โอเคนะครับยังไงก็โอ้140คนดูเลยขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับใครจะร่วมทำบุญ ก็ เข้าไปที่ ช่องผมก็ได้มันมีเบอร์ผมอยู่แล้วก็ add ไลน์มาก็ได้เดี๋ยวผมจะ ส่งเบอร์บัญชีอาจารย์ไปให้หรือว่าเบอร์นี้ก็ได้ เบอร์นี้นะครับ แต่ ถ้าใครเห็นก็นะครับเผื่อมาดูย้อนหลัง จะทำก็นี่เบอร์ไอ ไปบัญชีพระอาจารย์โดยตรงเลยครับ แต่ใครไม่เข้าใจก็เข้าไปที่เบอร์ไปที่ช่องของผมแล้วก็ add ไลน์เข้ามาถามหรือโทรเข้ามาถามก็ได้16ครับผมคุณปูขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะครับขอให้โชคดี สิ่งที่ท่านให้มาก็ขอให้ท่านได้รับกลับเป็น ล้านล้านเท่าก็แล้วกันร้อยเท่าพันเท่า ตามใจปรารถนาแต่ที่แน่ๆบุญน่ะมันได้อยู่แล้ว ถึงผมไม่อวยพรยังไงก็ได้ครับ เดี๋ยวยังไงผมจะ ลงไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวจะไปนั่งคุยกับพระอาจารย์ท่านหน่อย ไปนั่งคุยนั่งปรึกษากันจะหาลู่ทางไหนพอจะให้ ได้สร้างกระเบื้องให้เสร็จเฉพาะเงินเดือนผม ก็แย่อยู่แต่ก็ทำอยู่แต่ก็ยังลำบากอยู่ โอเคนะครับส่วน ยังไงขอบคุณมากๆเนาะขอบคุณน้องนีขอบคุณคุณปูนะครับที่ยังเห็นในข้อความนะแล้วก็ขอบคุณคุณกิ๊กเดี๋ยวคุณกิ๊กยังไงเดี๋ยวผมจะติดต่อพี่เหลืองให้นะครับ เดี๋ยวจะให้พี่เหลืองร้องเพลงและอัดใส่เสียงแล้วเอาไปส่งไปให้ก็แล้วกัน นะครับ รักน้อยๆแต่รักนานๆ <laughs> พี่เหลืองก็ฝากบอกมาคุณกิ๊ก คุณได้ของแปลกแน่นอน โอเคนะครับ ยังไงก็ขอสวัสดีจบไลฟ์เพียงแค่นี้ครับผม